สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
นอกจากปัญหาเรื่องของความสวยงามแล้ว ภาวะหลอดเลือดขอดที่ขาที่มักจะพบมากในผู้สูงวัยส่วนใหญ่ และที่ขายังส่งผลกระทบถึงสุขภาพโดยตรงของผู้ป่วย
ภาวะหลอดเลือดขอดนะครับเป็นภาวะที่ มีการบกพร่องของหลอดเลือดดำหรือภาวะที่หลอดเลือดดำเนี่ยเสียการทำงานจนทำให้หลอดเลือดดำเนี่ยมีความดันที่สูงขึ้นแล้วก็จนทำให้มีการคดเคี้ยวตามมากลายเป็นภาวะหลอดเลือดขอดได้อาการที่เราจะพบว่าเราเป็นหลอดเลือดขอดเนี่ยอันดับแรกก็คือจาก ลักษณะของขานะครับอาจจะมีเส้นเลือดสีเขียวๆเกิดขึ้นมานะครับที่บริเวณขาเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะเส้นคดเคี้ยวนะครับหรือว่าข้อเท้านะครับมีสีคล้ำขึ้นจนถ้าเกิดเป็นมากๆเข้าอาจจะมีแผลที่ข้อเท้าเกิดขึ้นแล้วแผลอันนี้ไม่หายนะครับ จำเป็นต้องทำการรักษานะครับ
จากการศึกษาพบว่าสาเหตุของการเกิดหลอดเลือดขอดที่ขานั้นสัมพันธ์โดยตรงกับลักษณะของการดำเนินชีวิต ประวัติครอบครัว และอายุของผู้ป่วย
สาเหตุของหลอดเลือดดำ บกพร่องเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่มีสาเหตุหลายๆอย่างร่วมกันนะครับอย่างเช่นคนที่มีอาชีพนะครับที่ต้องยืนนานๆนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพันธุกรรมเองนะครับในคนที่ มีประวัติครอบครัวอย่างเช่นพ่อแม่เป็นนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นมากขึ้น
ในปัจจุบันการรักษาภาวะหลอดเลือดขอดที่ขาสามารถทำได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับลักษณะความรุนแรงของหลอดเลือดขอดเป็นหลัก
การรักษาหลอดเลือดขอดในปัจจุบันนะครับเราเราจะแบ่งหลอดเลือดขอดเนี่ยออกเป็นสองชนิดง่ายๆก็คือหลอดเลือดขอดชนิดตัวเล็กนะครับซึ่งหลอดเลือดขอดชนิดตัวเล็กเนี่ยเราอาจจะรักษาด้วยวิธีการ ฉีดยานะครับหรือว่า ยิงเลเซอร์ที่ผิวหนังนะครับซึ่งอาจจะช่วยได้นะครับ แต่ว่าหลอดเลือดขอดที่มีปัญหาในการรักษาคือหลอดเลือดขอดชนิดตัวใหญ่นะครับซึ่ง หลอดเลือดขอดชนิดนี้เนี่ยมักจะมีความสัมพันธ์กับหลอดเลือด ดำที่อยู่ข้างในซึ่งเสียด้วยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการ ผ่าตัดแต่การรักษาอันนี้เนี่ยมีแผลค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีผลกับความสวยงามค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างเจ็บแล้วต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน
นอกจากการรักษาด้วยการผ่าตัด กรณีที่พบว่าผู้ป่วยมีภาวะหลอดเลือดขอดที่ขาซึ่งมีความรุนแรงแล้ว ในทางการแพทย์ในปัจจุบันยังมีการรักษาซึ่งเป็นทางเลือกให้ผู้ป่วยที่เกิดภาวะหลอดเลือดขอดอีกด้วย
ปัจจุบันเนี่ยใช้วิธีการใหม่ที่เรียกว่าการใส่สายคลื่นความถี่สูงเข้าไปเจาะเข็มนะครับเล็กๆเข้าไปแล้วก็ใส่สายเล็กๆเข้าไปนะครับ ยิงเส้นเลือดตรงบริเวณนี้ข้อดีนะครับของวิธีการนี้นะครับก็คือ หนึ่งคนไข้ไม่มีแผลผ่าตัดเจ็บน้อยกว่านะครับแล้วก็อยู่โรงพยาบาลน้อยกว่าข้อเสียนะครับของวิธีการนี้เนี่ยอาจจะทำไม่ได้ในทุกรายของคนที่เป็นโรคเส้นเลือดขอดนะครับอาจจะต้องทำการตรวจให้แน่ใจก่อนว่า สามารถทำด้วยวิธีนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องอยู่ในมือของแพทย์ที่ชำนาญถึงจะทำวิธีนี้ได้
การรักษาภาวะหลอดเลือดขอดที่ขาไม่ใช่เพียงการรักษาเพื่อผลทางด้านสุขภาพร่างกายของผู้ป่วยเท่านั้น หากยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วยให้กลับมาเป็นปกติอีกทางหนึ่งด้วยเช่นกัน